ครับกรารนมัสการครับปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
เป็นบ้าอยู่ดีสำบายบ่ฝันดีบ่
ครับครับ ครับครับสบายดีครับปู่ปู่ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วใช่ไหมปู่
เดี๋ยวอีกจักสองมื้อก็จะกลับสำนักแล้ว
โอ้ครับครับ
มันสงบแล้วเดี๋ยวนี้
ครับครับปู่
สงบแล้วจะกลับขึ้นไปของเขาหมดละ
ย้ายไปอยู่หนองคายใช่ไหมครับปู่
อยู่วัดสองพี่น้อง
ครับ
อยู่กับปู่นี่
ครับครับผม
เพิ่นก็บ่อยากให้หนีจาก วัดละเพิ่นอยากให้อยู่
ครับ
ก็เลยทั้งปีมันสงบแล้วมีสติง่ายอีกสองมื้อก็ง่ายกลับ
ครับ
เคลื่อนทุกบนคือเขา
ครับครับปู่งวดก่อนปู่ได้45ตัวเดียวเลยใช่ไหมปู่หรือว่าได้ตัวไหนครับ
โอ้ยฝั
ครับ
นว่าผู้หญิงแบกแหมาให้
ครับ
เอาแหก็จะเป็นโยมตึกแหเป็นอยู่บ่ เขียวมาถวายว่าท่าน สามได้แล้วเพิ่นบ่ได้ตึกก็เลยสิมาถวายปู่ว่าท่านเฮาปู่บ่เคยวานแหเด้ว่าท่าน
ครับ
บ่เคยวานก็เอาไว้โลดว่าท่าน ก็เลยรับแหผืนนั้นไว้ แหพ่อกัน ก็มาตีเป็นเลขพ่อกันตีว่าผู้หญิงกับน้ำตี
ครับ
แหก็หาก็หกไปซะแล้ว
ครับ
ก็เลยตีตีหกไอ้ยังก็อันสี่หกขากับหาไอ้กับผ่านที่หา
ครับ
ได้สองแถว
อืม ครับครับปู่
มันก็เลยว่าเขาที่หาที่
ครับครับปู่แล้วได้บอกใครให้ซื้อไหมครับปู่
บ่มีผู้ใดโทรมาเอาเลยงวดนั้น
โอ้ครับครับปู่
มี ญาติโยมอยู่วัดตะถือ เขามาจังหันก็เลยบอกแง่มือเช้า ก็เจ้าก็ถือหลายคนอยู่เนี่ยอะไรอยู่วัดกันเลย
ครับ โอ้ครับปู่
ก็เลยออกยูทูบออกหยังที่ก็จะถือหลายอยู่ละ
ครับครับปู่
ลูกศิษย์เก่าๆ ก็อาจจะหู้อาจจะเชื่อ
ครับ เพราะว่าได้เลขแค่ไม่กี่ตัวเองเนาะปู่
งวด ว่าหลายถูกนะ งวดนี้ฝันเราเด้อ
<laughs> ครับครับปู่
ฝันทำนองเก่านั่นละ บ่แน่ใจก็เลยบ่บอกไปเมื่อนั้นก็เลย
ครับ
เป็นไรตั้งลูกศิษย์ลูกหาถามหากูว่า
ครับครับปู่ก็ถามหากันหลายคนอยู่ครับปู่
แม่นบ่
ครับ
เพราะว่าหลายเดือนแล้วได้ปู่บ่ได้ออกกันอีหยังก็ YouTube จริงมันบ่
ครับครับปู่
ค่ะ
วันนี้ฝันแปลกๆเด้อแต่ว่าจักจิคิวบ่คิว
ครับ
ฝันแปลกๆฝันในต่างเขาย่านสมาธิเองล่ะ
อืม
ฝันว่าได้ไปใช้เบ็ดแน่ล่ะ
โอ้ครับปู่
แต่ว่าซอยตีปัญหาน้ำกันเด้อ
ครับ
ให้ญาติโยมบัญชีผู้ใดตีได้ก็ได้3ตัวคนละ กันตีว่าได้ก็ที่เข้า2ตัวงวดนี้
ครับ
ตามทั้งน้อยเด้นี่
อืมครับผม
ฝันว่าเขาเอาผู้เฒ่านุ่งขาวหัวงอก อันอยากกินปลาบ่ว่าท่าน
ครับ
ห่วยอยากสันอยู่แล้วว่าท่านเราก็ผีนั่น แม่หยังล่ะมีเอามาแต่งหันอยู่บ่ แต่ว่าที่ให้หลวงปู่ไปใช้เบ็ดเอา เบ็ดเจ็ดหลังนี่สักทีแต่ได้ปูว่าท่าน
ครับ
บ่จะใส่เงี้ยเจียบเงี้ยแล้วก็ไปว่างใส่ ลงน้ำเลยปลาที่กินเลยว่าท่าน ในความฝันเนี่ย
ครับปู่
โอ้ยมันคือเป็นที่เนาะคือที่ศักดิ์สิทธิ์กักแต่โดนนี่ว่าท่าน บาดนี้เพื่อเลยเอาเบ็ดให้นี่เจ็ดหลัง อีกหกหลังนั่นสุดท้ายมู ให้ไปใส่ที่จักสองว่าเด้อ ห่างๆกันจังน้อยว่าท่าน
ครับ
อีกหกหลังนี่ ให้ไปใส่ประมาณ2ว่า ตักไปเลยว่าท่าน
ครับ
ว่าแล้วปูก็เลยรับเอาเลยไปใส่ลงเบิ่งแต่ว่าบ่คันได้ปลาดอกแต่ว่าหมูเมียก่อน
ครับ
นี่แหละความฝันกันกันนี่ล่ะ
อืมครับครับผม
งวดก้อนกับฝัน กันสำคัญนี่ละ
ครับ
มันก็มาเข้า2ตัว ปูที่แถมเด็กล่างให้น้ำล่างบนก็ซื้อไว้รวดเด็กล่าง2ตัวนี่
ครับ
ไอ้ญาติโยมมันจอยตีปัญหาบ้างเบิ่ง มันง่ายๆนึงเด้ล่ะ พ่อ ตีง่ายๆนึง
เป็นผู้หญิงห่มขาวหรือผู้ชายห่มขาวครับปู่
ผู้ ชายหัวงอก
ผู้ชายหัวงอกห่มขาว
อายุก็จิตประมาณ ที่ไล่กลางคนนี่ละ กับบ่เฒ่าบ่หนุ่มก็อยู่กลางคน
ครับ
คาดว่าจะอยู่ประมาณ50 60 60 50นี่ละ
ครับ
จุงกระเบนห่มขาวว่า เอาเบ็ดให้เจ็ดหลัง
ครับ
ให้ไปใส่ป่าเด้อมันอยากกินปลาคอมันท่าน อีกหกหลังน่ะให้ใส่ห่างกันจังน้อย จักสองว่าว่านั่น
ครับครับปู่จะเป็นเลขเรียงหรือเปล่าครับปู่
ฮะ
อาจจะเป็นเลขเรียงหรือเปล่าครับ
จักบ่แน่ใจเด้อแต่ว่าการเขาให้มาโว้มาจังซี่เขาก็ตีปัญหาเอา
ครับ
ผู้ลงคนก็บ่ให้เป็นตัวเขาเด้
ครับ
เขาเจ้าก็ถือศีล อาจจะให้เป็นปริศนาอาจจะให้เป็นเยี่ยงธรรมเป็นที่ละ
ครับ
อาจจะสอนธรรมะไปในตัวเป็นกันก็ได้ ผีแต่ละภูมิบ่คือกันเด้
ครับ
เด็กกลางนั่นพ่อสิให้66นะ
66อืมครับครับปู่
คืน ผู้ยิ่งขึ้นไปถึงเงี้ยน่ะยกมือขึ้น3 นิ้ว ยกขึ้น2 เกียร์ไม่ล่ะ3 นิ้วนี่
ครับ
เลยยางนึกว่าจะล่างบัดนี้ อ้าว สิบอกเอกลางน้ำบ่แต่นี่พอ พิจารณาตรงนี้
ครับ แต่ว่าที่ปู่ฝันว่าผู้ชายห่มขาวมาแอดมินตีเป็น567นะครับปู่
ล่าง เดี๋ยวใส่เจ็ดหลัง
ครับ
อีกหกหลังกันห่างกันสองว่า
ครับ
จังใส่ ให้หน้าให้เดียวกันนั่นละ
ครับ
นี่ตัวนี้ล่ะ
แล้ว
ความฝันกันเลย
ครับครับแล้วส่วนตัวปู่ตีเป็นตัวไหนครับปู่
ฮะ
ส่วนตัวปู่ตีเป็นตัวไหนครับ
ผู้จิตตีง่ายๆจังเด้
ครับ
ไม่ยาก ผู้จิตตี762
762อืมครับ
สองว่างเนี่ย
ครับ
ห่างกันสองว่า ไอ้ส่วนบิดส่วนที่มันเหลือนี่คือของหลัง
ครับ
ของกันนั่นก็เบ็ดนี่
ครับ
ผีผู้เฒ่านี่ก็เลยบอกว่าห่างกันจักสองว่า จังปักเบ็ดลงเด้อ ห่างกันจักน้อยจะใส่ชี้ว่าซั่น
อืมครับผม
นี่พอจะตีง่ายๆเลยวันต่อ
ครับ
เป็นปริศนาก็ว่าได้ไอ้งานโน้มมันตีซอยกันเอา ส่วนล่างเนี่ยอาจจะเป็น66ก็ได้
ครับ
33ก็ได้เพราะว่ายกมือขึ้น3 นิ้วสองเทีย
ครับ
อืมค่ะ
เทียที่หนึ่งก็ยกเทียที่หนึ่งยก3 นิ้ว
ครับ
เทียที่สองก็ยก3 นิ้ว อ้าว มันจะลงล่างบ่66จะนี้เลย
ครับ ครับปู่ตั้งแต่ที่ปู่ย้ายไปอยู่หนองคายเจ้าที่เพิ่งเคยมาบอกเป็นตัวไหมครับปู่
นี่แหละเขาก็มีงวดที่สองเนี่ย งวดสองนี่
โอ้ครับปู่
งวดแรกกันที่554
ครับ
นี่งวดที่สองเลยมาให้ปัญหาคือว่าเบ็ดนี่ ปิด ว่าไงญาติโยมมันตั้งอยู่หลักเมื่อเช้านี่ก็เลย
ครับ
ก็เจ้าปลาไว้ตรงกันอยู่ตัวละปู มันตรงเลขกัน6226ก็เจ้าได้มาตรฐานพนม
ครับ
ว่าได้มานำเพิ่นหลวงปู่อย่างบุ เพิ่นพากันไปทำบุญ โอ้ยมันตรงกันอยู่ตัวนี่ว่าซั่น
ครับ
กับคุณปู่ นั่นล่ะให้พิจารณาเบิ่ง
ครับปู่
กันสมพ่อเลี้ยงกันต้องเลี้ยงกันบ่สมพ่อเลี้ยงก็จะไปเลี้ยงชื่อน้อยแต่ว่าจะชื่อหลาย
ครับ
นี่ล่ะความฝันอยู่เลย
ครับครับปู่ฝันนิมิตฝันรอบเดียวใช่ไหมครับปู่
นี่คือเรื่องนี้ละ
ครับ
ได้ก็ได้อย่างละ มีจักมือเหรอเนี่ย
ครับ อีก2-3 วันครับปู่
โอ้พอดีเลย
ครับ
โอ้พอดีพอดี
ครับครับปู่
ไปเจียงไทยเบิ่งในเด้อเจียงไทยเบิ่งว่า66แก่มันเป็นแม่นบ่
ครับครับปู่แล้วปู่ได้เสี่ยงหรือยังครับปู่
ยังอยู่ว่าได้เฮ็ดอีหยังอยู่ มันยากกัน เงี้ยคนตายเวลาเขาเจ้ามาแตะภาคใต้น้ำท่วมนะ
โอ้ครับ
เขาแก่จบขึ้นมาว่าน้ำท่วม ตายทั้งลูกทั้งแม่โอ้ย สลดใจละ
ครับ
หมด แรงกันสิไปทำบุญคุณเงี้ยน
ครับปู่
แต่ไป
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย
อ่า
แม่
เนาะ
โอ้ยอนุโมทนาสาธุให้ อยู่ดีแม่ไงเกิดไล่ๆเด้อวันถึงลูกกับแม่นี่
ครับ
ตายอยู่ภาคใต้แม่ว่าเขาเจ้าเหมารถลงไปเอา
อืมครับครับปู่
ว่าน้ำท่วมบ่ทัน
ครับ
หนีน้ำบ่ทัน ท่วมมันหลังคาปอดปอดลูกกับแม่ออกบ่ได้บาดนี่
อืม
โอ้ย หลายอีกจนชาติ
ครับ
อย่าบอกกับยังเท่านี่เอาเลี้ยงมันที่ไรเงี้ยนอกอีก
ครับครับปู่ ครับแล้วภูมิอยู่ที่หนองคายดีไหมครับปู่
กะดีอยู่ล่ะเป็น มันเป็นโน่นบ้านเก่า มองอันมันเป็นโน่นบ้านเก่า
ครับ
ก็เจ้าก็ไปเบิ่งอันพญานาคอยู่เนี่ยล่ะ วัดมือพญานาคที่ขึ้นก็เจ้าก็ไปเต็มวัดอันนี้ละวัดมันเป็นวัด เก่าๆดอก
โอ้ครับปู่
มีตาไม้สูงเถียง
ครับ
มีถาดเก่ามีเสาเงี้ยนเก่าปักอยู่หัน
ครับ
เสาโบราณเสาบักไก่ มันหลุมไปล่ะหลุม เป็นหลุมเป็นม่วนบ้านเก่า
ครับครับปู่ ครับครับผมยังไงก็ ขอ ภาวนาให้มันถูกตรงๆนะครับผม
แต่จังว่าอยู่ในแล้วล่ะพ่อก็ขึ้นว่าจังที่ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
ครับ
เนี่ยมันตรงกันหลายหม่องหลายบ้านหลาย
ครับครับปู่
แต่ว่าฟังบุงมันนี่สักวันว่ามันอีก แม่นบ่มันแม่นก็คือ คิว
ครับ
ให้แม่น
ถ้าถูกงวดนี้ถูกงวดที่เท่าไหร่ครับปู่
สองแล้ว
สอง
งวดที่สองนี่นี่
อืมครับครับปู่
งวดแรกก็ที่หาที่
ครับ
ในตัวเดียวเลยอันนี้ก็ทำตัวเดียวละ
ครับผม
แต่เป็นผีบอกให้พิจารณาให้เขาตีเอา
อืมครับครับปู่
เขาบ่บอกเป็นตัวเขาแต่ว่าเขามาแปลงมาตีเอา
ครับ
เบ็ดมันเจ็ดหลัง มันก็เจ็ดแล้วนี่ อีกหกหลังหนึ่ง ไอ้ใส่ห่างกันจังน้อยจะสองว่ามันก็เป็นสองละ2 6ก็ว่าได้ นี่แหละมันตีง่ายๆ
ครับ
ตีว่าหลาย
ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณปู่ลึกลับมากๆนะครับปู่
ตอนนี้เนาะหลายเนาะ
ครับปู่ขอบคุณปู่มากนะครับ
ขอเจริญพร
ครับสาธุครับปู่
สาธุค่ะ
นะครับผมแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับมีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ